โอเคค่ะ ค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จัดขึ้นในวันที่ 24 ใกล้แล้วนะคะสำหรับ In Love Concert The Unforgettable Love Songs ค่ะ เป็นเพลงสากลที่เราคัดเลือกมาว่าเป็นเพลงสากลที่ถือว่าเป็น timeless music ก็คือเพลงที่เพราะแล้วก็หลายคนยังคงจำได้ มีหลายเพลงที่ถูกนำมาร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราก็คิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ถูกใจคนที่รักเพลงสากล เพราะว่านักร้องแต่ละท่านที่เราคัดเลือกมาก็ร้องเพลงสากลได้ดีทุกคนค่ะ ยาก อะไรนะเอาใหม่สิ เลือกยังไงบ้างเหรอคะเราก็เลือกหลายท่านนะคะที่เราก็ต้องมา list เพลงแล้วก็ list ว่า แต่ละคนเนี่ย เราก็ดูแล้วว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรียงมาเลยค่ะคุณรัดเกล้าเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเป็นรัดเกล้าเนี่ยแนวเพลงแบบไหน เหมาะกับเขาแต่พอมาคุยจริงๆแล้วเขาก็มีอีกแนวหนึ่งนะคะก็คือวิธีที่เราคิดกับวิธีที่นักร้องคิดก็อาจจะต่างกัน ก็ต้องมานั่งทำการบ้านกันใหม่โทรคุยกันไปคุยกันมานั่งคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่า ทีมงานของเราเนี่ยได้คัดเลือกแต่ละท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการร้องเพลงสากล เพราะการร้องเพลงสากลไม่ใช่แค่ภาษา แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกสำเนียงเพลง แล้วก็สำเนียงส่วนตัวของแต่ละคนที่ออกมา ฉะนั้นเราจึงคิดว่าแต่ละคนเขามีsignature ของเขาอยู่แล้ว <coughs> ยากค่ะยากยากในการเลือกเพลง เพราะว่าบางทีเราเลือกให้เขาเขาบอกว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน เราไม่ร้องแนวนี้
คนไหนครับพี่เปิ้ลบอกเลยครับคนไหน
ฮะโอ้ตั้งแต่คุณรัดเกล้าเราก็บอกว่าคุณรัดเกล้าน่าจะร้องเพลงแนวแบบอารมณ์นิ่งๆช้าๆไม่นะหนูอยากร้องอะไรที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่รัดเกล้าพูดซิพูดซิที่บอกกับพี่อะ
ค่ะจริงๆชอบเพลงร็อกค่ะเป็นคนชอบเพลงร็อกใช่แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเนาะ
แต่มีโอกาสร้องเพลงเต้นค่ะชีจะเต้นนะคะ คืออย่างนัดเราก็มองว่าน่าจะแบบ soft ๆนุ่มๆ แต่เขาเป็นเด็กเป็นค่อนข้างจะเชื่อฟังค่ะ มีบิดบ้างเล็กน้อย คนที่ทำงานแบบยากสุดคือคนนี้ค่ะคือ
อ้าวทำไมล่ะ
คนนี้เขาจะแบบร้องเพลงสากล ได้หลากหลาย เขาก็เลยอยากจะร้องนู่นร้องนี่ร้องนั่น เราจึงบอกว่า นี่มิล่า นี่แหละใช่เลยอ่ะมิล่าพูดสิ
นี่แหละใช่เลยคืออะไร
ยังไง
<laughs> เลือกเพลงยากนะคะ เพราะว่ามันมีหลายๆเพลงที่ตัวมิ้นเองเนี่ยก็อยากจะร้อง เพราะว่า เติบโตมากับเพลงสากลนะคะพูดง่ายๆว่าร้องเพลงได้ครั้งแรกก็คือต้องเพลงสากลเลยก็เลยบอกพี่เปิ้ลบอกว่า เปิ้ลอยากร้องเพลงนี้อยากร้องเพลงนั้นทำยังไงดีอยากร้องทุกเพลงเลยเปิ้ลบอกใจเย็นๆนะมันมีตั้ง7คนนะในคอนเสิร์ตนี้ต้องแบ่งปันกันนะอะไร <laughs> ประมาณนั้นก็เลยแบบว่าก็เลือกสิ่งที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วก็คิดว่าคนจะไม่คาดคิดว่าเราจะร้องเพลงนั้น
อืม
เพราะปกติเนี่ยเพลงไทยเนี่ยจะร้องเพลงนิ่งๆเพลงสากลนี่จะร้องแบบออกแรงๆนิดนึง
อืม อืม
สะบัดอารมณ์
ค่ะ
คุณตู่
ครับ ผมก็เลือกไม่เยอะครับก็เอาตามที่ประมาณพี่เปิ้ลไกลๆไว้
ไปจริง
ก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยมีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในธีมเดิมแต่จริงๆเพลงที่ร้องเนี่ยจะเป็นเพลงที่ผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยด้วยครับ
มีเปลี่ยนบ้างมีเปลี่ยนบ้าง อืมใช่ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะเต้นเต้นนิดนึงเต้นไหมเต้นไหม
ครับผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะเขาเพิ่งบอกผมเหมือนกันวันนี้
นี่
<laughs> ว่าจะต้องมีเต้นแต่ว่าได้ครับเต็มที่ครับ
ค่ะ ก็ยากนะก็ยากก็ยากเพราะว่า แต่ละท่านก็มีงานส่วนตัวแล้วก็เวลาซ้อมก็น้อยมากเลยเพราะว่าเพลงเนี่ยทำใหม่เลยคือดนตรีทำใหม่หมดเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่ดนตรีธรรมดาเป็นออเคสตราฉะนั้นจึงค่อนข้างจะหนักในเรื่องของการซ้อมเพราะคือแต่ละคนต้องซ้อมกันหนักมากเพราะว่าอย่างนกเองก็เพลงอารมณ์นะ
ใช่ ค่ะ
แล้วแต่ละท่านก็ต้องมารวมกันอย่างทั้งนก KPN มิลล่าลัตล่าอย่างเงี้ยมารวมกันผู้หญิงมาร้องด้วยกันผู้ชายร้องด้วยกันมันก็ค่อนข้างจะต้องซ้อมเยอะเหมือนกันนะคะ รู้สึกพี่เปิ้ลพูดอยู่คนเดียวนะ
พี่เปิ้ลครับในภาคของดนตรีที่พี่หนึ่ง arrange ใหม่เนี่ยมันยากง่ายขนาดไหน
ยากค่ะพี่หนึ่งอยู่ไหนแล้วคะเนี่ยพี่หนึ่งไม่มาอธิบายพี่หนึ่งก็ จะมีเรื่องของเครื่องสายด้วยแล้วก็มีใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีเพลงเมดเล่ที่เอามาต่อกันเพลงนั้นจะต้องอยู่ตรงนี้เพลงคือเพลงสากลมันก็มีภาษาของเขาอะเนาะ
เครื่องสาย ที่จะต้องเขียนขึ้นมา อืม
ที่บางครั้งเนี่ย
เป็นการเรียบเรียงดนตรีที่แบบว่าละเอียด
ต้องละเอียดค่ะละเอียด
ต้องละเอียดอะค่ะ
ค่ะที่วันนี้เป็นวันแรกที่ซ้อมนะคะทำดนตรีแบบใช้เวลานานมากเลยค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่ซ้อมค่ะ ก็วันที่ 24 เมษายนนี้นะคะรอบเดียวจริงๆค่ะที่พารากอนฮอลล์นะคะ 2 ทุ่มเป็นต้นไปพี่เชื่อว่าจะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจทำให้เทียบเท่ากับคอนเสิร์ตต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเสียงงาน production ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเราเห็นงาน production ต่างประเทศมาแล้วเราอยากทำให้ เหมือนที่สุดใกล้เคียงที่สุดดีที่สุด นักร้องทุกคนก็เต็มที่ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีนอกเหนือจากร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นอะไรเราเต็มที่ค่ะทุกคนพูดบ้าง
ค่ะ ก็เจอกันนะคะวันที่
คนอื่นๆ
24 นะคะที่ Paragon Hall
ค่ะ
ทุ่มหนึ่งค่ะ
ค่ะ ว่าไงคะไม่มีแล้ว
ขอบคุณครับ